ผมมีเพื่อนเรียนอยู่ที่อดีต <laughs> เคยเรียนอยู่ที่พระราชการพระนคร นะครับแอร์โฮสเตสคนนี้นะฮะ แล้วก็ มีเพื่อนเป็นจบวิศวะ นะฮะจากพระนครเหนือมามีรุ่นน้องจบจากเทเวศศูนย์เทเวศ ถามแล้ว คำถามที่ผมถามก็คือว่าการเอาราชมงคลออกมันมีประโยชน์ไหม ท่านผู้ชมว่ามันมีประโยชน์ไหมเอาออกทำไมต้องการอะไร มีคำถามที่ ถามไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าตอบ ได้ไหมตอบเพื่ออะไรอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเมื่อฟังคำสัมภาษณ์นะฮะของท่านอาจารย์สุรพงษ์ โสธนะเสถียรด้วยความเคารพครับเกิดคำถามขึ้นมากมายครับคำถามนั้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากคำสัมภาษณ์ยาวๆของท่านนะฮะจาก การที่ท่านบอกว่ามีพวกค้านหัวชนฝามีเรื่องของการดาหน้าออกมารับผลประโยชน์จากกฎหมายที่ตนเองค้านทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อะไรที่กลุ่มพวกตนไม่เห็นด้วยก็จะค้านโดยที่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้ สิ่งที่ได้กลับมาจากการที่มานั่งฟังผมเกิดคำถามหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยคือ การด้อยค่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลของตัวเอง ท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยมาสามปีแต่ที่ท่านพูดนะไปหาฟังได้นะครับแต่ผมจะบอกว่าเป็นคำถามนะฮะหลายคนท่านมาพูดเรื่องของการด้อยค่ามหาวิทยาลัยของตัวเองสถาบันของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แต่ก่อนอยู่กรมอาชีวะบอกว่าเป็นวิทยาลัยแล้วก็ยกระดับมาฐานะก็เป็นวิทยาเขตวิทยาเขตมันเทียบไม่ได้เลย เนี่ยศูนย์มาอย่างนี้ก็เหมือนกับวิทยาเขตต้องเป็นมหาวิทยาลัยขึ้นมาเราต้องตั้งเป็นมหาวิทยาลัยขึ้นมา ท่านด้อยค่ามหาวิทยาลัยตัวท่านเองทำไมไม่เข้าใจ นะฮะโอ้โหเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนี่ผมว่าไม่ธรรมดานะทั้งสามศูนย์ทั้งสี่ศูนย์เนี่ยไม่ธรรมดาสักที่นะ ไม่ต้องไปมองเรื่องของเรื่องของอันดับของมหาวิทยาลัยแต่มองเรื่องศิษย์ ศิษย์เก่าที่จบออกมา